อ่าโอเคครับสวัสดีครับนะครับผมไปนะครับ Chun Garage นะครับ วันนี้ก็ ทำคลิปนะครับเพื่อจะโปรโมทนะครับแล้วก็ หลายเรื่องนะครับ เริ่มต้นเลยเดี๋ยวผมพาดูอู่ก่อนนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับอู่เราทำอะไรบ้างนะครับ Chun Garage นะครับอ่ะตามผมมาครับ Chun Garage ก็บริการทำสีนะครับปะผุ restore รถ นะครับ แล้วก็เครื่องช่วงล่างเนี่ยเราก็พอช่วยเช็คให้ได้นะครับแต่เราไม่ทำเองเรามีพันธมิตรของเราที่ช่วยทำให้นะครับให้เรา restore ทั้งคันเราก็ทำได้แต่งานหลักของเราก็คือ ทำสีปะผุนะครับ เดี๋ยวมาดูโซนแรกนะครับ เข้ามาในอู่เนี่ยก็จะเจอนี่ครับอันนี้เป็นโซนประกอบนะครับพอรถทำสีเสร็จเนี่ยเราก็จะมาประกอบอยู่โซนนี้ นะครับประกอบเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวเราออกไปขัดยานะครับเข้ามาข้างในนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนที่เราเช็ครถนะครับเรา รื้อรถนะครับ แล้วก็ปะผุด้วยนะครับ อันนี้ก็รถเตรียมจะปะผุ นะครับ ตรงนี้เป็นห้องพ่นนะครับห้องพ่นห้องอบ นะครับ ช่างเขาก็เตรียมงานอยู่เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพ่นฝากระโปรงกับกันชนนะครับเมื่อวานเราพ่นตัวรถไปละวันนี้เราพ่นฝากระโปรงกันชนละ นะครับ เราก็จะมีห้องพ่นอันนี้เป็นห้องพ่นสีจริงนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องเตรียมงานห้องพ่นสีพื้นเดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับคราวนี้เราทำพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอเข้าห้องจริงเพื่อจะพ่นสี นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูห้องสีครับ ตามมาเลย อันนี้เป็นห้องสีของเรานะครับของเราเนี่ยใช้สีของยี่ห้อซิกเก้นเต็มระบบนะครับเป็น ทู เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามีสีบาร์สีเองเลยนะครับเราสามารถผสมสีได้เองเลยในนี้นะครับอย่างเงี้ยเรากำลังจะผสมสีแดงนะครับเราก็ผสมเรียบร้อยแล้ว นะครับเรามีช่างผสมเองของเราครบถ้วนเลย นะครับ อ่าโอเคครับเมื่อกี้เราดูด้านในแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูโซนด้านนอกกันว่าเราทำอะไรบ้างตามมา อันนี้เป็นโซนด้านนอกนะครับอันนี้เป็นโซนเลอะเทอะหน่อยนะครับเป็นงานเตรียมพื้นงานโป๊งานขัดนะครับเราแยกโซนมาอยู่ด้านนอกเลย อันนี้เป็นส่วนของช่างโป๊ที่เขากำลังทำงานอยู่นะครับเราทำพื้นอยู่ด้านนอกนี้นะครับโป๊ทำพื้นเสร็จเรียบร้อยเอาเข้าข้างในนะครับเพื่อไปพ่นไปประกอบต่อไป อ่าอย่างคันนี้เป็นรถที่เราป่าผูเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะปั่นสีถึงเหล็กเลยนะครับแล้วเราก็จะ โป๊นะครับทำพื้นต่อไปนะครับก็ประมาณนี้อันนี้เป็นโซนด้านนอกนะครับ คันนี้ก็กำลังโป๊ทำพื้นอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปครับ พอมาถึงด้านนอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นเวลาเราพ่นสีเสร็จเราก็จะออกมาขัดสี ตรงนี้นะครับเป็นโซนขัดสีนะครับนอกจากขัดสีแล้วก็มีโซนล้างรถนะครับมีรถล้างด้วยนะครับล้างรถทำฟอกภายในนะครับงาน detailing ขัดเคลือบแก้วขัดลบรอย นะครับเราทำหมด นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของอู่ Chun Garage นะครับก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆมาดูกันนะครับ สุดท้ายนะครับก็ฝากอู่ Chun Garage ไว้ด้วยนะครับนะครับเราบริการทำสีปะผุนะครับรับ restore รถ นะครับยี่ห้อที่เราเก่งๆเลยก็จะมี บี เอ็ม Benz Volkswagen Porsche นะครับยี่ห้ออื่นเราทำได้หมดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เราบริการจากใจจริงๆนะครับ เราอยากให้ทุกคนทุกคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันหมดนะครับนะครับ เราทำสีไม่มีหมกเม็ดนะครับ เราถ่ายรูป ทุกขั้นตอนส่งให้คุณดูทางไลน์นะครับ แล้วก็เราจะพยายามทำคลิปดีๆนะครับ ให้ทุกคนเรื่องความรู้ในการทำสีนะครับ ความรู้ในการปะผุ แม้กระทั่งเรื่องของการขัดสี นะครับคุณสามารถทำเองได้ที่บ้านเราจะบอกวิธีการทั้งหมดเลย สิ่งที่เราตั้งใจทำของวิดีโอครั้งนี้เนี่ยเพื่อให้ทุกคนได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ จะได้ไม่ต้องโดนที่ไหนหลอก นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ตามข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ